เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เสียงธรรม จากสำนักปฏิบัติธรรมประจำ จังหวัดเชียงใหม่แห่งที่ ยี่สิบสี่ วัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ก็มาพบปะกับอาตมาอีกครั้งหนึ่ง อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณหรือตุ๊ลุงเกษม ก็จะได้น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มาบรรยายให้ท่านทั้งหลายได้ยิน ได้ฟังกันตามสมควรแก่เวลา วันนี้จะมาพูด ถึงเรื่องของคนสี่จำพวก คนสี่จำพวกคืออะไร หนึ่ง มืดมามืดไป สอง มืดมาสว่างไป สาม สว่างมามืดไป สี่ สว่างมาสว่างไป สี่ประการนี้ คืออะไร คนที่ว่ามืดมามืดไปได้แก่คนที่ เกิดมาในชาตินี้เป็นคนอาภัพ เพราะชาติก่อนไม่เคยให้ทานไม่เคยรักษาศีลภาวนา ไม่เคยฟังธรรมไม่เคยปฏิบัติธรรมเกิดมาชาตินี้ ก็เลยเป็นคนยากไร้เข็ญใจ ทุพพลภาพไม่มีความสุข มีแต่ความทุกข์ ก็เพราะชาติก่อน ไม่เคยทำความดีจึงเป็นคนมืดมา มืดไปคืออะไร เมื่อมืดมาแล้ว ก็ยังไม่สร้างความดีอีกไม่ให้ทานไม่รักษาศีลไม่ภาวนาไม่ฟังธรรมปฏิบัติธรรม ชวนทำความดีก็ไม่ทำ ทำแต่บาปกรรม ทำแต่ความชั่ว ตายไปก็จะไปลำบากยิ่งกว่าเก่าเขาเรียกว่ามืดมา แล้วก็มืดไป ส่วนที่สองมืดมาสว่างไปได้แก่ คนเกิดมาชาตินี้อาภัพ ไร้ความสุข เพราะชาติก่อนไม่เคยทำความดี เกิดมาชาตินี้ก็เลยเป็นคนที่ อาภัพลำบากลำบนเหมือนกันกับคนที่มืดมาเมื่อสักครู่นี้ แต่คิดได้ว่าเออคนเราที่มืดมาเพราะไม่ได้สร้างความดี ต่อไปนี้เราจะไม่ประมาทเราจะสร้างความดี ให้ทานรักษาศีลภาวนาฟังธรรมปฏิบัติธรรม ตามแต่ที่จะทำได้ ไม่ลดละในการสร้างความดี นี่เรียกว่ามืดมาสว่างไป สว่างมามืดไปได้แก่อะไร คือคนเกิดมาชาตินี้ เป็นคนที่มีบุญวาสนา เกิดมาแล้วมีความสุข มีเรือกสวนไร่นา มีทรัพย์สมบัติมากมาย ก็เพราะเคยให้ทานรักษาศีล ภาวนาฟังธรรมมาแต่ชาติก่อน เกิดมาชาตินี้เลยเสวยความสุขนั้น แต่ประมาทเมื่อตัวเองเสวยความสุข กลับไม่ได้ทำความดีต่อไป เอาความสุขตัวเองนะเพลิดเพลินกับความสุข แล้วไปเบียดเบียนคนอื่น ทำแต่บาปกรรม ทำชั่ว นี่เรียกว่าสว่างมามืดไป ส่วนสว่างมาสว่างไปนั้นได้แก่ คนที่เกิดมาชาตินี้ มั่งมีสีสุข มีทรัพย์สมบัติมากมาย ปรารถนาสิ่งใดก็สมดังปรารถนาทุกประการ และไม่ประมาท ก็จะสร้างคุณงามความดีต่อไปอีก ไม่ลดละในการสร้างคุณงามความดี ทำบุญทำกุศล เป็นคนร่ำรวยแล้วยังให้ทาน รักษาศีลภาวนาฟังธรรม ปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นคนประเภทนี้เป็นคนที่มีบุญยิ่งใหญ่ เราเป็นคนที่มีวาสนา ทั้งชาติแล้วชาตินี้และชาติหน้า จึงเป็นคนสว่างมาและสว่างไป สรุปความเราจะเกิดมาชาตินี้จะมืดมา หรือสว่างมาไม่สำคัญ ต่อไปเราจะต้องเป็นผู้สว่างไป สร้างความดีเพื่อสุขในอนาคตถึงมรรคผลนิพพาน ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร